มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า ที่จะหาในหนังสือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขกับการอ่านในรายการ Book Variety นะคะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวนะคะ เราก็ก้าวเข้าสู่เดือนที่ 10 ของปีกันแล้ว กาลเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วจริงๆค่ะ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นก็คือความรู้จากโลกของหนังสือที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งยังคงอัปเดตเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ แต่วันนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าเพราะอะไรถึงไม่มีกองหนังสือมาวางตรงหน้าของดิฉันนะคะ ก็ต้องบอกค่ะว่าวันนี้พิเศษจริงๆ เนื่องจากเราไม่มีการแนะนำหนังสือแล้วก็นิตยสารเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่เรามีความเคลื่อนไหวในแวดวงวรรณกรรมมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือผลการประกวดรางวัลซีไรต์ประจำปี 2555 นะคะ ซึ่งตอนนี้ผลการประกวดก็ออกมาแล้วค่ะ เราก็ได้รับทราบกันไปอย่างสดๆร้อนๆนะคะว่านวนิยายที่ชื่อคนแคระซึ่งเขียนโดยวิภาส ศรีทอง เป็นนวนิยายที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมซีไรต์ประจำปีนี้ค่ะ คนแคระเป็นนวนิยายที่เสนอปัญหาสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์นะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความโดดเดี่ยวอ้างว้างในสังคม ผ่านตัวละครออกมาอย่างลึกซึ้งนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเนื้อหาก็ยังมีความหลากหลาย ท้าทายกฎเกณฑ์ของสังคมค่ะ จนสามารถชนะใจกรรมการได้รับรางวัลชนะเลิศซีไรต์ในปีนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นบนเส้นทางการเป็นนักเขียนของวิภาส ศรีทองมีที่มาอย่างไรนะคะ และแรงบันดาลใจในการเขียนนวนิยายคนแคระนั้นเกิดจากอะไร วันนี้ดิฉันมีบทสัมภาษณ์ งานแถลงข่าวเปิดตัวนักเขียนซีไรต์ประจำปี 2555 มาฝากกันค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้รับคำตอบต่อคำถามที่ดิฉันพูดถึงไปค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย Se-ed Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
ครับสวัสดีครับท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เป็นงานแถลงข่าวแนะนำตัว นักเขียน รางวัลซีไรต์ประจำปี 2555 นะครับ ก็คือคุณวิภาส ศรีทองนะครับ ซึ่ง ได้รับการประกาศ นะครับให้รับรางวัลซีไรต์นะครับประจำปีนี้ของ ประเทศไทยนะครับ จุดแรกที่แวบขึ้นมาว่าต่อไปนี้เราจะเขียนนิยายเรื่องนี้แล้ว
อ๋อไม่ครับคน จุดเริ่มของคนแคระนี่มันไม่ใช่ลักษณะแบบ ปิ๊งขึ้นมาแล้วก็ เขียนลงไปเลยไม่ใช่อย่างที่ผมบอกว่า คนแคระนี่ค่อยๆมาแบบช้าๆตะล่อมขึ้นมาในหัวช้าๆแล้วก็สั่งสมมาทีละนิดทีละนิด พอถึงจุดหนึ่งมันอิ่มตัวเต็มที่แล้วก็โอเคเขียนได้แล้วลงมือเขียนแต่ว่ามันจากจุดเริ่มต้นของการเจอคนแคระใช่ครับต้นทานของนิยายเรื่องนี้ครับ
คือเรื่องนี้ถ้าดูแล้วก็ มันจะกลายเป็นสืบสวนสอบสวนนะครับในเชิงนั้นนะแต่ว่า
ใช่ครับ มันจะเป็น crime novel
ในที่จริงแล้วน้ำเสียงมันออกไปคนละอย่างกัน กับ นิยายสืบสวนทั่วไป
ใช่ถ้าจะให้เทียบก็ ถ้าในงาน crime fiction นิยายสืบสวนสอบสวนแต่น้ำเสียงผมจะให้ไปทางลักษณะของอาชญากรรมและการลงทัณฑ์ ซึ่งมันเป็นเรื่องนิยายเรื่องนั้นก็ถ้ามองในแง่เป็นนิยาย อาชญากรรมก็ได้แต่ว่า น้ำเสียงไม่ใช่น้ำเสียงเป็นการ วิเคราะห์พิเคราะห์ความเป็นมนุษย์แล้วก็จิตใต้สำนึกของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันผมยึดอาชญากรรมและการลงทัณฑ์ เป็นต้นแบบว่า ต้องให้ไปโทนอย่างนี้ ให้โทนออกมาสไตล์นี้ไม่นั้นมันจะเหวี่ยงไปทาง เป็น อาชญานิยาย ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายผม ครับ
ทีนี้ก็เกิดความสงสัยนะครับผมอยากจะตั้งคำถามแทน นะหลายหลายคนว่าการที่คนคนหนึ่งนะครับคนคนหนึ่ง คิดไม่รู้สนุกหรือว่าจะเอาจริงเอาจังนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยตอนแรกก็เหมือนว่า คิดว่าจะจับคนแคร่มาสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาขังไว้ดูนะครับ นะแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนสมคบกันเข้ามานะครับสมคบกันเข้ามาแล้วก็
ครับ
ต่างก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยในการที่จะ มองมนุษย์นะครับซึ่งถูกลดความเป็นมนุษย์ลงไปเนี่ยนะฮะแต่ก็เอาดูแลเอาใจใส่อย่างดีโจทย์แบบนี้ นะโจทย์แบบนี้คุณวิภาสคิดว่ามันไม่ยากต่อการอ่านของคน
ยากมากครับ ผมต้อง พยายาม สร้างพล็อตโครงเรื่องให้น่าเชื่อถือให้ได้เพราะว่า หนึ่งในเพื่อนคนนี้ก็เป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมครับเป็นผู้หญิงผมว่ามัน ในความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากที่ เพื่อนจะยอมรับหรือคนปกติยอมรับที่ เห็นเพื่อน ลักพาตัวคนมาอยู่ด้วยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ผม การทำให้พล็อตเรื่องนี้น่าเชื่อถือโดยไม่เป๋กลายเป็น แบบหนังสยองขวัญดาดๆหรือเรื่องสั้นสยองเรื่องนิยายสยองขวัญดาดๆเนี่ย ค่อนข้างยากมากสำหรับผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันในตรงนี้แก้ตรงนี้ ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สร้างปรากฏการณ์นะฮะอันน่าอันตรายมากสำหรับนิยายเรื่องหนึ่ง นะครับว่าการที่เขาคิดว่าจะทำอะไรในความหมกมุ่นในการที่มนุษย์คนหนึ่งโดยเฉพาะ คนทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในเป็นตัวละครทั้งสามตัวละคร นะฮะยกเว้นคนแคระเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษาเป็นคนสมัยใหม่นะครับนะ แล้วก็คิดนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองหมกมุ่นนะครับ
แต่ละคนเหมือนกับเป็นฟองสบู่ที่ลอยไปลอยมา ถ้าชนกันใกล้กันจริงๆก็แตกเพราะ แต่อยู่กันห่างกันได้อยู่กันอย่างหลวมๆ
นะ คงจะต้องไปค้นหานะครับว่าฟองสบู่ ในเรื่องของคนแคระเนี่ย ฟองสบู่ทั้ง3ฟองและ4ฟองที่อยู่มีระยะห่างซึ่งกันและกันนั้นนะครับต่างคนต่างก็มีภาวะอันบอบบางของตัวเองนะครับแต่ถ้าอยู่ใน ที่ในทางที่มันเหมาะสมมันไม่มาชนกันนะครับต่างคนก็มีระยะห่างก็จะอยู่กันได้ ก็น่าจะเป็นสาระที่อยู่ ในตัวของคนแคระ นะในนิยายเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ผมได้เจอคนแคระคนหนึ่ง6-7 ปีที่แล้วครับแล้วก็ตอนแรกแกทำหนังสั้นแต่ว่า ไปมาก็ผ่านไปผมอยากเขียนเรื่องสั้นเรื่องหนึ่ง ก็เริ่มจากตรงนั้นฮะจากก็ได้เจอคนแคระเมื่อ6-7 ปีที่แล้วที่บางลำพูนี่ตามหาอยู่ครับไม่อยู่ไหนตอนนี้
เขาสร้างความประทับใจอะไรครับเรา
ผมชอบความเป็นคนแคระที่ ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เรามองคนแคระเราก็ ไม่สามารถจะคือเราต้องหยุดนิดนึงว่าเขาก็ไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่ผู้ใหญ่คนแคระเหมือนเป็นสัญญาที่ล่องลอยที่รอให้เราใส่เรื่องราวเข้าไป เรื่องนี้เป็นการไม่ได้บอกอะไรผมว่าเป็นการโยนคำถามเพราะว่าการแสวงหา พยายามจะหาคำตอบเกี่ยวกับ อะไรคือความเป็นมนุษย์ วิเคราะห์ถึงสภาพด้านมืดของมนุษย์ขณะเดียวกันก็ พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นี่พูดกว้างเลยฮะกว้างครับการทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่อง สยองขวัญเขย่าขวัญแต่เป็นเรื่องพูดถึงความเป็นมนุษย์มันค่อนข้างยาก แล้วก็ตัวละครก็ค่อนข้างละเอียดแต่ละคนผมพูดตัวละครแต่ละคนอย่างละเอียดยิบฮะ
ทีมงานรายการ Book Variety ทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวิภาส ศรีทองนะคะ เจ้าของรางวัลซีไรต์ประจำปี 2555 ด้วยค่ะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณวิภาสจะมีงานเขียนออกมาให้หนอนหนังสือของเราได้อ่านกันอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับช่วงหน้านะคะ เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะสำหรับน้องๆหนูๆที่อยากจะใช้เวลาในช่วงปิดเทอมเพื่อเพิ่มพลังความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกัน
เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่
ทุกจินตนาการและแรงบันดาลใจเป็นจริง และเกิดขึ้นได้ด้วยการอ่าน ที่ Se-ed Book Center เราคือคลังความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมเป็นแหล่งสร้างเสริมจินตนาการ ค้นหาแรงบันดาลใจ สร้างประสบการณ์ใหม่ และความรู้หลากหลายรอบด้าน ให้กับนักอ่านทุกเพศทุกวัย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อโอกาส ให้คนไทยเข้าถึงหนังสือและความรู้ได้ง่าย สะดวก และเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ใกล้ร้านเล็ก หรือร้านใหญ่ ก็สามารถหาหนังสือและสินค้าที่ต้องการได้หลากหลาย ครบถ้วน รวดเร็วทันใจ ด้วยบริการสั่งจองออนไลน์ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของ Se-ed Book Center เราขอเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นในการก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคน คิดถึงหนังสือ คิดถึง Se-ed Book Center
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS สนุกได้ไม่จำกัดกับ AIS Wi-Fi ฟรี พร้อมรับสิทธิพิเศษจากร้านค้ามากมาย วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 55 พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10%เมื่อซื้อหนังสือสำนักพิมพ์ที่ร่วมรายการ ที่ร้าน Se-ed Book Center ทุกสาขา วันนี้ถึง 31 มีนาคมศกหน้า พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Book Variety ค่ะในช่วง Book Focus นะคะ อย่างที่ดิฉันได้บอกกับคุณผู้ชมเอาไว้ค่ะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อเพิ่มเติมพลังความรู้ให้กับบุตรหลานของคุณมาแนะนำกันค่ะ กับหลักสูตรการเรียนรู้ของ Se-ed Learning Center ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จะพัฒนา IQ บุตรหลานของคุณนะคะ ให้เป็นคนฉลาดคิดแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 หลักสูตรนะคะ หลักสูตรแรกก็คือ Active English ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จะช่วยพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนหลักสูตรที่ 2 ค่ะ ก็คือหลักสูตร Fan Math นะคะ ซึ่งจะช่วยพัฒนาขีดความสามารถทางด้านการคำนวณให้เก่งยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งสองหลักสูตรนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ วันนี้ดิฉันมีบทสัมภาษณ์จากคุณวิโรจน์ ลัคนาอดิศรค่ะ ผู้อำนวยการ Se-ed Learning Center มาฝากกันค่ะ ค่ะในช่วงปิดเทอมที่กำลังจะถึงเนี่ยนะคะ คุณวิโรจน์คะ SLC Se-ed Learning Center ของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรดีๆ ไว้ต้อนรับเด็กๆบ้างคะ
ก็ปกติครับก็ Se-ed Learning Center เราก็ทำค่าย
ค่ะ
Se-ed Kiddie Camp มาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงปิดเทอมนี้เนี่ยเราก็มีค่ายอยู่หลายค่ายเหมือนกันนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีค่ายนักประดิษฐ์เครื่องบินนะครับก็เป็นสอนให้น้องๆรู้จักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการบิน และก็
ค่ะ
อากาศยาน ซึ่ง เราก็ มีสิ่งประดิษฐ์ คือเครื่องบินบังคับวิทยุที่ให้น้องประดิษฐ์แล้วก็พร้อมๆกับการเรียนรู้
อ๋อ ค่ะ
วิทยาศาสตร์การบินไปในตัวด้วยครับ
ก็บอกว่าคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่เด็กๆชอบกันมากเลยใช่ไหมคะฮอตฮิตจริงๆค่ะ
ก็ทำมา 5 ปีแล้วครับ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นค่าย เขาเรียกว่า Enjoy Thinking ก็คือว่าเราจะเอาเกมที่ฝึกพัฒนาความคิดที่เราเรียกว่า
ค่ะ
critical thinking คือการคิดอย่างเป็นระบบการคิดแบบมี
อ๋อ ค่ะ อืม
ตรรกะ แล้วก็ทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาต่างๆ มาอยู่ในรูปแบบของเกม
อ๋อ ค่ะ
วางแผน
ค่ะ
นะครับที่ทำให้น้องๆได้ฝึกทักษะการคิดผ่านการเล่นเกมที่
อืม อืม
สนุกสนาน ค่ายนี้นี่ก็เป็นค่ายที่
ค่ะ
SE-ED ทำมานานอีกเหมือนกัน แล้วก็กลายเป็นค่ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ
ค่ะ
Se-ed Learning Center ครับ
ได้รับการตอบรับที่ดีจากเด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่
ครับผม ครับ
ทั้งสองค่ายเนี่ยใช้เวลาในการ หลักสูตรเนี้ยสักกี่วันหรือว่า
4 วัน3คืนครับ
ค่ะที่ไหนคะทั้งสองค่ายนี้
ครับผม ก็ที่สระบุรีครับผมนะครับก็อากาศดี
อ๋อค่ะก็ออกไปต่างจังหวัดนิดนึง
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนได้เที่ยวด้วย
ก็ทำให้น้องนอกจากผมคิดว่านอกจากที่ น้องๆจะได้เรียนรู้
อืม
แล้วก็ผ่อนคลาย กับบรรยากาศต่างๆในจังหวัดสระบุรีแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่น้องๆจะได้รับก็คือว่าการมี มิติสัมพันธ์หรือว่าการพัฒนาทักษะในการ
อืม
เข้าสังคมทักษะในการทำงานเป็นทีมร่วมกับเพื่อนๆเพราะกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามีการสอดแทรกเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อื ม
team building หรือการ
อ๋อ
ทำงานเป็นทีมให้กับเด็กไปโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอันนี้ก็คือสองค่ายหลักๆในช่วงปิดเทอมนี้นะคะทีนี้หลังจากปิดเทอม
ครับ ครับผม
เปิดเทอมล่ะคะ SLC มีอะไร ที่เป็นกิจกรรมให้กับเด็กๆบ้าง
ครับ ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะล่วงหน้าเลยล่วงหน้าค่ะ
วันนี้ Se-ed Learning Center เนี่ยนะครับก็ มีหลักสูตร ที่ ทำให้น้องๆเนี่ยเก่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องของทั้งภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า Active English
ค่ะ
ก็ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เด็กไทยเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษได้สักทีเพราะว่าหลักสูตรนี้เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เราทำให้เด็กได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษได้มากกว่าหลักสูตรอื่นๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่มีอยู่ในทั่วประเทศไทยเนี่ยถึง 10 เท่าตัว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สำหรับหลักสูตรคณิตศาสตร์ สำหรับน้องๆประถมเนี่ยนะฮะ ก็ เน้นความเข้าใจนะที่เราเรียกว่า Fan Math ก็เน้นความเข้าใจแล้วก็
อืม ค่ะ
เป็นหลักสูตรเสริมคณิตศาสตร์ที่ตรงกับหลักสูตรไทย
อืม
แต่ว่าเรานำเสนอในรูปแบบของสิงคโปร์
ค่ะ
ซึ่งสิงคโปร์นี่ก็เป็น ประเทศที่มีเรียกว่ามีเทคนิคการสอนคณิตศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ครับ
ขึ้นชื่อเลย นะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือตอนนี้มีถ้าช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็จะมีอยู่2หลักสูตรที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
Active English กับ Fan Math
ครับ ใช่ครับ
นะคะคราวนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ Active English ก่อนแล้วกันนะคะคุณวิโรจน์จุดเด่นของหลักสูตรนี้เนี่ยมันคืออะไรคะแตกต่างจากการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอื่นๆที่อาจจะมีอยู่ในบ้านเรายังไงบ้าง
ครับผม ครับ ผมคิดอย่างนี้ก่อนครับว่าคนจะพูดภาษาอังกฤษเป็นเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการเรียนมากหรือเรียนน้อย
อืม
มันขึ้นอยู่กับ อัตราการใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะยิ่งมีความถี่ในการใช้ก็ยิ่งจะดี
ถ้าเราใช้มากใช้บ่อย ก็จะพูดเป็น อันนี้เป็นเรื่อง ที่มีการพิสูจน์กันในวงการการศึกษาละในวงการการวิจัยละ
อืม ค่ะ
คราวนี้ Active English ก็เลยเป็นหลักสูตรที่มีกิมมิคสำคัญมากๆ คือ เราพยายามทำให้เด็กๆ ได้ใช้ได้พูดภาษาอังกฤษ
อืม
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
นะครับ จุดเด่นของเราก็คือว่า 1 เราใช้สื่อ Interactive Multimedia ในการสอน
อ๋อ
ซึ่งเด็กจะสามารถเข้ามา touch กับ Interactive Board ได้เขาจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษจับต้องได้
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
อืม
เล่นกับมันได้ แล้วก็ในห้องเรียนเนี่ยครูก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ทำให้เด็กได้พูดภาษาอังกฤษ และการสอนทั้งหมดในห้องเรียนก็จะใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
ทั้งหมด นะซึ่งจะทำให้เด็กคุ้นเคยกับการใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็จุดเด่นที่คิดว่ายังไม่เหมือนใครมีไม่มีใครเหมือนเนี่ยก็คือว่าเรามี
ค่ะ
English Online Game
โอ้
ที่ลิงก์หรือเชื่อมโยงกับหลักสูตรเป๊ะเลยฮะ แล้วเด็กก็จะสามารถไปเล่นเกมออนไลน์ที่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งถ้ายิ่งเด็กเล่นเกมออนไลน์ภาษาอังกฤษมากๆเด็กก็จะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ไอ้พอผนวกกันสองอันเนี้ยนะนึกภาพว่าในห้องเรียนก็ใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นอกห้องเรียนก็ใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะครับ ก็จะทำให้เด็กมีอัตราการใช้ภาษาอังกฤษที่มากขึ้น
อืม
เกือบ 10 เท่าตัวจากการเรียนในระบบปกติ
อืม ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าด้วย กุศโลบายสองข้อนี้จะทำให้เด็กพูดภาษาอังกฤษเป็น
การเรียนการสอนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นกี่ระดับคะคุณวิโรจน์
การเรียนการสอนทั้งหมดตอนนี้เรามีทั้งหมด 12 ระดับครับ
โอ้ค่ะ
ซึ่งหลักสูตรของเราเนี่ยก็ออกแบบ ภายใต้ที่เรียกว่ากรอบการใช้ภาษาอังกฤษของสหภาพยุโรป ที่เราเรียกว่า CEFR นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นหลักสูตรมาตรฐานนะครับ แล้วก็ มีความสอดคล้องกับการทดสอบของ
อืม
มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก็ดี หรือของแองเกลียก็ดี
ค่ะ อ
มีทั้งหมด 12 ระดับ
ืม
ที่สำคัญเรามีระบบเรียกว่า
นะคะ
Learning Management System นะ
ค่ะเป็นยังไงคะ
คือ ตัว LMS หรือว่า Learning Management System เนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่สามารถเข้าไปออนไลน์ และดูผลการเรียนดูพัฒนาการของลูกได้
อ๋อ ซึ่งตรงนั้นจะมีรายงานจากคุณครูอ๋อ
ถูกต้องครับ เพราะว่าการเรียนเราจะมีการสอบ แต่การสอบเราจะเป็นการสอบแบบ
ค่ะ
proficiency นะครับ คือ
ค่ะ
สอบทั้งฟังพูดอ่านเขียนครบ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นกราฟว่าลูกเราพัฒนาการทางภาษาอังกฤษดีแค่ไหนผมคิดว่าการเรียนอะไรก็ตาม
อืม อืม
ถ้าเรามี3ประสานคือครูผู้ปกครองนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
มันประสบ
อา
ความสำเร็จได้แน่
ค่ะ
คราวนี้ LMS ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่ง
อืม
ที่เชื่อมโยงระหว่างครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลย Active English ก็เลยคิดว่าเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
อืม
แรกและเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเดียวในเมืองไทยณปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ที่ใช้รูปแบบแบบนี้นะครับ
อืมค่ะ
และก็ประสบความสำเร็จมา
อืม
ในต่างประเทศแล้วด้วยกับการเรียนแบบนี้ครับ
อืมค่ะ คราวนี้มาถึงหลักสูตรที่สองบ้างค่ะคุณวิโรจน์คะ
ครับ
Fan Math
ครับ
ฉายแววคิดเก่งคณิตด้วยเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยหลักสูตรนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นที่แตกต่างจากการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ทั่วๆไปยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่าจุดเด่นของเราก็คือว่า
ค่ะ
เราใช้สื่อแอนิเมชันเข้ามาประกอบในการเรียนการสอน
อืม ค่ะยังไงคะตรงนี้
คือ หลักสูตร Fan Math เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นหลักสูตรคณิตศาสตร์ที่เราแบ่ง หน่วยการเรียนรู้ภายในห้องเนี่ยเป็นโมดูลคือแบ่งเป็นหน่วยหน่วย
ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยจะมีอยู่หน่วยหนึ่ง ที่เราเรียกว่าสนุกเรียนเราจะมีสื่อแอนิเมชันประกอบประมาณ
ค่ะ
5-10 นาที
อ๋อ
คราวนี้ไอตัวสื่อแอนิเมชันเนี่ยนะครับจะทำให้เด็กรู้สึกว่าสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์และเรียนคณิตศาสตร์ได้เข้าใจ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าการอธิบายต่างๆถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นการ์ตูน ซึ่งเด็ก
อืม
ในวัยนี้จะ
เขาพร้อมที่จะรับอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องนะเขาอยากจะเสพการ์ตูนอย่างนี้อยู่แล้วถูกต้องครับ
อะไรที่สนุกสนุกค่ะค่ะ
แล้วพอเด็กเขาเข้าใจเราจะให้เขาทำแบบฝึกหัดที่ตรงกับ
ค่ะ
การ์ตูนที่เขาเรียนมา
อา
แล้วเขาก็รู้สึกสนุกมากครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ไฮไลท์ที่สุดคือหนึ่งคือ เราเน้นความเข้าใจการแก้โจทย์ปัญหา
ค่ะ
สองเราใช้สื่อแอนิเมชันหรือการ์ตูนทำให้เด็กเข้าใจคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น
อืม
สามตัวรูปแบบของหนังสือเรียนเราทำแบบ เรียกว่าแฟนซีมากครับเด็กจะรู้สึกว่าอยากเรียนคณิตศาสตร์
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเด็กแต่ละคนสามารถเรียนรู้ได้
ค่ะ อืม
เต็มตามศักยภาพของตัวเองเป็นรายบุคคลเพราะต้องยอมรับว่าการเรียนแบบ classroom ใหญ่ๆหรือการเรียนแบบต่อให้เป็น classroom เล็กๆก็ตามที
อืม มันก็มีความไม่เท่ากันอาค่ะ
เด็กก็ต้องรอ เด็กที่เก่งก็ต้องรอเพื่อนที่ยังไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเพื่อนที่ ยังไม่เข้าใจ
อาจจะยังไม่เข้าใจ
ก็ต้องรู้สึกกดดันว่าเพื่อนเขารู้กันหมดแล้วฉันยังไม่รู้
ค่ะ อืม
คราวนี้ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ Fan Math แล้วอะไรที่ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
คุณดู สื่อแอนิเมชันคุณถามครูนะครับจนเข้าใจอย่างเข้าใจแบบจริงๆ 100%ก่อนแล้วคุณค่อย
อืม อืม
ทำแบบว่าในบทถัดๆไป
ไปทำเอง อืม
นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเอาคนอื่นที่เก่งกว่ามากดดันตัวเองหรือคนที่เก่งก็ไม่ต้อง
ค่ะ
รอเพื่อนๆ
ค่ะ
นะครับก็ทุกคนเรียนรู้ได้ตามศักยภาพตัวเอง
อาค่ะ
ซึ่งจากการที่เราทดลองมาบอกว่าเด็ก สนุกมากและสำหรับเด็กที่เรียนช้าในวันแรกๆ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเป็นห่วงเพราะมันช้าไปแล้วแต่ว่าพอสักพักหนึ่งที่เขาคุ้นเคยกับการทำความเข้าใจคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยเขาจะไปแบบเป็นกราฟ
ค่ะ ค่ะ
exponential คือมันจะ
อืมพุ่งเลย
พุ่งกระฉูดนะในช่วงสักสัปดาห์ที่2 สัปดาห์ที่3
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้ว
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้มีการทดสอบแล้วสำหรับเด็กๆที่มาเรียนใช่ไหมคะว่าเขาจะมีพฤติกรรมการเรียนการรับรู้แบบนี้แหละ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
รับรองว่าเด็กๆจะรักคณิตศาสตร์นะคะแล้วก็จะเข้าใจคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่า ครับ
คุณวิโรจน์ค่ะทีนี้เนี่ยทั้งสองหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น Active English แล้วก็ Fan Math เนี่ยนะคะทั้งสองหลักสูตรเนี่ยมันจะช่วยเสริมพัฒนาการเด็กๆที่แตกต่างจากการเรียนการสอนในห้องเรียนทั่วไปได้ยังไงคะ
ผมคิดอย่างนี้ฮะว่า
เราจะมีเด็ก gifted มากขึ้นหรือยังไง
เราเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไร
ค่ะ
เพราะเราต้องการพูดภาษาอังกฤษให้ได้
อืม
แต่วันนี้ผม ไม่มีความเชื่ออย่างนั้นเลยว่า
ค่ะ
หลักสูตรภาษาอังกฤษที่มีอยู่ในเมืองไทยจะทำให้เด็กไทยพูดภาษาอังกฤษได้
อืม ได้อืม
นั่นก็เป็นที่มาของ Active English
ค่ะ
Active English เป็นวิชาที่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษที่เราพยายามทำทุกวิถีทางเอางานวิจัยทุกอย่างมาคิด เพื่อทำให้มันเป็นหลักสูตรที่
อืม
ทำให้เด็กไทยพูดภาษาอังกฤษได้จริงๆพูดภาษาอังกฤษภายใต้ที่ประเทศเราบ้านเราเมืองเราเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่หรือภาษาราชการได้จริงๆอย่างนั้นเป้าหมายสูงสุดของ
ค่ะ
Active English คือทำให้เด็กพูดภาษาอังกฤษให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ภายใน อายุ 12 ปี
อืม
ไม่งั้นเราเปิดประชาคมอาเซียนเราลำบากครับ
ค่ะ
สำหรับคณิตศาสตร์ผมบอกว่า ถ้าคณิตศาสตร์ เป้าหมายสูงสุดของคณิตศาสตร์คืออะไรฮะ ก็คือทำให้เด็กมีทักษะการคิดวิเคราะห์ที่ดีมีทักษะในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ดี
อืม
Fan Math เรามีเป้าหมายอย่างนั้น
ตอบโจทย์นั้นได้
ใช่ครับแล้วผมคิดว่าการใช้เทคโนโลยีทั้ง สื่อแอนิเมชันของ Fan Math ก็ดีแล้วก็ Interactive Multimedia นะครับผ่าน Interactive Board หรือว่ากระดานอัจฉริยะเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ English Online Game ของตัว Active English ก็ดีพอผสมผสานกันแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเด็กในวัยนี้เขาเกิดมาพร้อมเทคโนโลยีแบบนี้
อืม
นะครับที่มันเป็นเทคโนโลยีที่มันตรงกับ generation เขาทันทีงั้นการที่เขาจะรับรู้หรือเรียนรู้เนี่ยนะครับเขาเร็วมากๆนะครับถ้าเอามาใช้อย่างเหมาะสมผมคิดว่า
อืม ค่ะ อืม
ทั้งสองหลักสูตรนี้จะทำให้หนึ่งเด็กไทยพูดภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
ค่ะ
ในการประกอบธุรกิจในอนาคตได้นะครับ
อา
สำหรับ Fan Math ก็จะทำให้เด็กมีทักษะการคิดวิเคราะห์ที่ดี
อืม
มีอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์
ช่วงปิดเทอมนี้นะคะน้องๆคนไหนยังไม่มีกิจกรรมพิเศษเพื่อเสริมการเรียนรู้ของตัวเองนะคะลองแวะมาดูหลักสูตรที่ Se-ed Learning Center ค่ะรับรองค่ะว่าน้องๆจะได้หลักสูตรที่มีประโยชน์แล้วก็พัฒนาขีดความสามารถของตัวเองให้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะทางรายการก็มีหนังสือมามอบให้กับคุณผู้ชมค่ะหนังสือเล่มนี้ก็คือกลยุทธ์น่านน้ำสีขาว White Ocean Strategy ค่ะเพียงคุณผู้ชมตอบคำถามกันเข้ามานะคะว่าหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ประจำปี 2555 นะคะมีชื่อว่าอะไรค่ะซึ่งรายการของเราก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะและสำหรับคุณผู้ชม 5 ท่านแรกที่โทรเข้ามาหลังจบรายการจะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปอ่านกันที่บ้านค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาในรายการของเราก็หมดลงแล้วค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โจทย์ที่ท้าทายความสามารถ งานที่มีลำดับขั้นของการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานให้เห็นอยู่เป็นระยะ จะช่วยให้ผู้เรียนอยู่กับการเรียนรู้ทุกเรื่องได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา